สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมารีวิว นะครับ แล้วก็แกะกล่องนะครับ เจ้าตัว Saramonic Blink 500 Pro B8 นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ของเจ้า ไมค์ Wireless ของ Saramonic นะครับ โดยเจ้าความพิเศษของเจ้าตัวนี้มันมีตรงที่ว่าสามารถ ส่งได้พร้อมกัน4ตัวนะครับ หรือว่าพูดพร้อมกัน4คน ได้นะครับ คราวนี้มาดูตัวกล่องเดี๋ยวตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสีเขียว นะครับ ตัดกับ เหลืองนะครับ นี่ ตัวนี้เลยนะครับ มาดูกันดีกว่านะ ข้างในมีอะไรบ้างครับ นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ นี่เปิดมาก็จะเป็นนี่ฝาแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็จะมีข้อมูลการใช้งานนะครับ เขาก็เปิดมา อันนี้เป็นกล่อง นะกล่อง มาดูตัวกล่องนี้ก่อนนะครับ ตัวกล่องนี้นะครับ บรรจุด้วยเป็น ถุงนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นถุงสายไฟนะครับ ถ้าเป็นตัว B เลยนะ พวก B2 อ่ะตัว Pro B1 B2 นะครับ มันก็จะเป็นกล่องนะ เป็นกล่อง อันนี้ไม่ได้เป็นกล่องนะ สายที่ให้มาเนี่ยก็มีสายชาร์จนะครับ เยอะเกินนะครับ 1 2 3 4 4 อันเนาะ 5 อันนะครับ 5 อัน ก็เพราะว่า มันมีตัว รับ 1 ใช่ไหม แล้วก็ตัว 2 อีก 4 เพราะฉะนั้นสายชาร์จก็มี 5 อันนะครับ ไม่เหมือนตัวพวก B2 ใช่ไหมที่ใช้กันเมื่อก่อน มันจะมีกล่องนะครับ ไว้ชาร์จได้เลย อันนี้ก็มาชาร์จทีละตัว อาจจะเป็นข้อเสียไหมอาจจะ ไม่ใช่ข้อเสียหรอก แต่มันชินกับการที่ใช้กล่องตัวกล่องชาร์จไปแล้ว นะครับ โอเค จบไปแล้วสายชาร์จ อันนี้ก็เป็นสายนะครับ สายนี้เป็นสายสมาร์ทโฟน นะครับ ก็แสดงว่าเห็นไหมเป็นตัวที่ต่อสมาร์ทโฟนนะครับ เห็นไหมมี3ขีด ตัวเสียบเนี่ยมี3ขีดนะครับ ต่อสมาร์ทโฟนยังไงครับ ก็ตัวนี้ครับ ก็จะมีตัว นี่ C R S R C 0203 เอาไว้ต่อกับ Android ส่วน C R 2 C เอ้ย S R C 2002 เนี่ยต่อกับ iPhone วิธีการต่อนะฮะก็เอาสายที่เขาเขียนว่าสมาร์ทโฟนนี่ตรงเนี้ย อันนี้ก็คือที่ต่อกับสมาร์ทโฟน เห็นไหมสมาร์ทโฟน ต่อเข้ากับตัวตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นหัวของ iPhone ถูกปะ นี่หัวของ iPhone อ่ะ นี่ นะครับ แล้วก็เสียบกับ iPhone นะครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยมาเสียบกับตัวรับ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ออกไปก่อน เอาไว้ตรงนี้ มีอะไรอีกนะครับ มี ต่อกับกล้อง นะครับ นี่ต่อกับกล้อง นี่ต่อกับกล้อง Saramonic Camera เห็นไหมครับ Camera หมายความว่าไว้ต่อกล้องพวกกล้องดิจิตอลนะครับ เช่น ที่นิยมใช้ไลฟ์สดก็จะเป็น ZV-1 ถูกไหมที่เป็นตัวเล็ก ZV-1 E10 หรือว่าตัวที่กำลังออกมาคือ E1 นะครับ หรือว่าจะเป็นกล้อง mirrorless ก็จะเป็นพวกอะไรอะ Mark 3 Mark 4 นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ หรือว่า S Mark 3S อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ต่อสมาร์ทโฟนไอ้ต่อกับกล้อง อันนี้ต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวมาดูข้างในดีกว่าครับ มีอะไรบ้าง อ่ะ อันนี้เก็บไว้ข้างๆก่อน นี่ตัวกล่องนะครับ ข้างใน มีแผ่นกันรอยมาชั้นหนึ่ง นี่ออกมานะครับ นี่ยังไม่แกะเลยนะ ก็จะมีตัวรับ นี่ตัวรับ เบานะครับ เบา ใหญ่หน่อยนะ ใหญ่หน่อย เพราะว่า มี in ไอ้มีเอาเนี่ยสองช่องเลยหนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่า รับได้ดีมากนะครับ ส่วนตัว ส่งนะครับ มี4อัน หนีบกับเสื้อเห็นครับ มีตัวหนีบ อ่ะเดี๋ยวเอากล่องออกนะมีหนีบกับเสื้อได้ คราวนี้ที่สังเกตที่ว่ามันต่างจากพวก B1 B2 หรือว่าตัวอื่นๆนะครับ ตรงที่ว่ารุ่นเนี้ย ไม่มีไมค์แล้ว นะครับ ไม่มีไมค์ไม่มีช่องเสียบไมค์นะครับ นี่ไม่มีช่องเสียบไมค์แล้ว ก็คือ ใช้ไมค์รับตรงนี้ของมันเลยนะครับ เพราะเขาบอกว่าเนี่ยมัน ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปใช้ไมค์อะไรแยกเลยต่างๆแล้วนะครับ ก็ใช้ไมค์ที่อยู่ในตัวรับเลยนะครับ ไม่ต้องมีเสียบแจ็ค 3.5 แล้วก็แยกออกมา ก็หนีบกับเสื้อได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเล็กมากนี่แบบนี้ เดี๋ยวลองมาเปิดใช้งานดีกว่า เทสไปด้วยว่าใช้งานได้ไหม นะครับ ก็กดใช้งานก็กดเปิดตรงนี้เลย เดี๋ยวผมเปิดตัว รับก่อน นี่เรียบร้อยดี ก็ขึ้นมาครับ A1 A2 B1 B2 นะครับ อันนี้น่าจะเป็นอะไรวะ เขาก็ไม่ได้บอกนะ เราเปิดใช้ครั้งแรกเลย นะครับ ลองเปิดดู ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย Test test ฮัลโหลเนี่ยเสียงมาได้ปะ test ฮัลโหล test ครับ test ครับฮัลโหล อันนี้เป็น B1 กับ B2 อ๋อ เสียงเข้า out in out 2อัน โอเค พอเข้าใจกันได้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็นแถบสถานะนะครับว่ามีแบตเตอรี่นะครับ มันมีความจำเป็นว่าถามว่าผมมี B2 ไหมมี B2 นะครับ แต่ ไอ้ไมเจ้าตัว B2 เนี่ยมันมีแค่ตัวรับ2อันถูกไหมถ้าดูใน channel ผมนะก็จะเห็นว่ามันมีตัวรับแค่เอ้ยมีตัวรับมีแค่ตัว2แค่2อัน นะครับ แต่บางครั้งเนี่ยเราต้องการพิธีกรเยอะหรือว่ามีคนพูดเยอะ นะครับ อาจจะมีพิธีกร2คนแล้วก็มีไมค์คนที่สัมภาษณ์1อัน นะครับ มันก็จะขาดไมค์ไป1อัน ตัว B8 ตัวนี้มีตัวรับเพิ่มมาอีก2อันก็เป็น4อัน นะเพราะสบายเลยนะครับ ส่งง่าย แล้วผมเปิดอีกอันหนึ่ง ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test ครับครับ เห็นไหมอันนี้จะเป็นตัว A นะครับ A โอเค อันนี้ผมวางไว้ตรงนี้นะ อันนี้ผมวางตรงนี้นะ ผมวางตรงนี้นะ นี่ผมพูด A อยู่นะ สังเกตดิว่า B ขึ้นนิดเดียวเอง นะครับ B ขึ้นมานิดเดียว ตอนนี้ผมเอา วางไว้ตรง คอเสื้อ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ เห็นไหมมันส่งได้แรงพอสมควรนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมีไมค์ แยกออกมานะครับ โอเค คราวนี้ต่อกับสมาร์ทโฟนนะ ต่อสมาร์ทโฟน ก็ต้องต่อกับตัวรับ นะครับ ต่อตัวรับ นี่ที่อยู่ตรงนี้เห็นไหมมีแจ็ค2อัน วิธีต่อเนี่ย เราก็ต้องเลือกก่อนว่าเป็น Android นะหรือ iPhone แต่ที่ผมบอกนะครับ ก็ต่อไปเลยแจ็ค นี่ก็เป็นแจ็คนะ 3.5 ที่เป็นตัวรับของ Saramonic นะสนใจก็สั่งซื้อข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ มีทั้ง Saramonic B2 Pro 2 Pro 8 ตัวรับนี่ครับ สาย iPhone สาย Android นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ เสร็จแล้วก็เอาตัวเนี้ย เสียบเข้าไปนะครับ ทั้งสองช่อง พอเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาสายเนี่ยนะครับ ต่อกับ iPhone นะครับ แล้วก็เอาไมค์เนี้ยไปพูดได้เลยนะครับ เสียงก็จะเข้ามาจากไมค์นี้ นี่ โอเคนะ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Saramonic นี่ครับ Pro B8 นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณ เบื่อ B2 และตัว Pro B2 ที่มีตัวส่งแค่2อัน นะครับ ตัว B8 เนี่ยตัวส่ง4อันตอบโจทย์แน่นอนนะครับ